มีการจัดตั้งอย่างที่บอกแล้วก็คือสภาสังคายนาสากลขึ้นมา พอจัดตั้งเสร็จนะครับก็ต้องมีการสังคายนาเกิดขึ้นนะครับเขาก็มีการสังคายนาเกิดขึ้นครั้งแรกนะฮะเขาเรียกว่าการสังคายนา ไนเซียครั้งที่หนึ่งนะเกิดที่ไหนนะฮะ อิสนิกที่ตุรกีเห็นไหมฮะมาดูการประชุมครั้งแรกหลักข้อเชื่อไนซีนคือการประกาศ ศรัทธาและหลักข้อเชื่อที่ถูกใช้มากที่สุดในพิธีกรรมทางศาสนาคริสต์นะฮะและเป็นบรรทัดฐานความเชื่อในคริสตศาสนากระแสหลักในปัจจุบัน อันนี้ประวัติอย่างที่ผมบอกแล้วฮะนะว่ามีการขัดแย้งกันว่าสรุปแล้วพระเยซูเป็นพระเจ้าหรือไม่นะฮะเอเรียสบาทหลวงชาวแอฟริกาเหนือเสนอว่าพระเยซูนั้นไม่ใช่พระเจ้าประเด็นก็คือว่าเรียกประชุมเขาก็ต้องเรียกมาทั้งสองฝ่ายไง ก็เรียกทั้งฝ่ายอะไรทั้งฝ่ายของคนที่บอกว่าพระเยซูเป็นพระเจ้า และฝ่ายที่บอกว่าพระเยซูไม่ใช่พระเจ้า ในการประชุมตรงนั้นนะฮะคนที่เป็นประธานในที่ประชุมก็คือกษัตริย์คอนสแตนตินนั่นแหละเรียกประชุมกันสองฝ่ายก็ถกกันอย่างรุนแรงเลยนะฮะถกกันไปถกกันมาเสร็จแล้วนะฮะฝ่ายที่บอกว่าพระเยซูเป็นบุตรของพระเจ้าที่สำคัญที่สุดนะฮะคนนั้นก็คือนักบุญนิโคลัสอันนี้คือข้อเท็จจริงเลยนะฮะในประวัติในประวัติศาสตร์เลยนะครับว่ามีการขัดแย้งกันสองกลุ่มนะกลุ่มหนึ่งส่วนใหญ่มีความเชื่อว่าพระเยซูไม่ใช่บุตรของพระเจ้าอันนี้ส่วนใหญ่เลย นะในวิกิเมื่อกี้ผมให้พี่น้องดูแล้วนะฮะว่าส่วนใหญ่เขาเชื่อแบบนั้นจริงๆนะครับอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งมีน้อยกว่าเยอะนะฮะก็คือกลุ่มที่เชื่อว่าพระเยซูนั้นเป็นบุตรของพระเจ้าคราวนี้พอในการประชุมเนี่ยในวิกิเมื่อกี้ก็บอกชัดเจนว่ากษัตริย์คอนสแตนตินพยายามที่จะโน้มน้าวให้ เชื่อว่าพระเยซูเป็นพระบุตรของพระเจ้าแต่ไม่สามารถที่จะทำให้บาทหลวงเชื่อได้ ส่วนใหญ่เขาไม่เชื่อ มีแค่ส่วนน้อยที่เขาเชื่อพอโน้มน้าวไม่ได้ก็เลยว่าอ่ะอย่างน้อยที่สุดก็ให้บรรจุ ความเชื่อนี้ในศาสนาคริสต์ว่ามีความเชื่อแบบนี้เหมือนกันนะว่า พระเยซูนั้นเป็นบุตรของ พระเจ้า ในการประชุมครั้งนี้เนี่ยนะฮะมี คนที่สำคัญสำคัญมาเกี่ยวข้องนะฮะสองท่านด้วยกันคนแรกก็คือคือเอเรียสเอเรียสเนี่ยไปร่วมประชุมด้วย เขาบอกว่าพระเยซูนั้นไม่ใช่ บุตรของพระเจ้าคนที่สองนะฮะที่ว่าสำคัญมากที่เชิญมาก็คือนักบุญนิโคลัสใครคือนักบุญนิโคลัส นักบุญนิโคลัสเป็นนักบุญที่มีชื่อเสียงที่สุดองค์หนึ่งในนิกายอีสเทิร์นนะครับออร์โธดอกซ์ใช่ไหมฮะและก็โรมันคาทอลิกดำรงตำแหน่งเป็นมุขนายกเป็นแกนนำทางศาสนาคริสต์ประจำเมืองแห่งมิราเขาเมืองมิรานี่เป็นหัวหน้านะครับตำนานเกี่ยวกับท่านเป็นต้นกำเนิดความเชื่อของซานตาคลอสเนี่ยนะฮะเพราะนั้น
ครับ
ซานตาคลอส มาประชุมด้วยในวันนั้นนักบุญนิโคลัสหรือซานตาคลอสได้ทำการประชุมด้วยโดยที่บอกว่าพระเยซูนั้นเป็น บุตรของพระเจ้า ในขณะที่นักบุญเอเรียสที่ไปร่วมประชุมด้วยบอกว่า พระเยซูไม่ใช่บุตรของพระเจ้าก็เลยสองคนนี้เลยถกกันอย่างรุนแรงและท้ายที่สุดเหตุการณ์ที่ ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นในที่ประชุม เหตุการณ์นั้นก็คือว่านักบุญนิโคลัสหรือว่าซานตาคลอสเนี่ยแหละนะฮะเดินลุกไปตบหน้าครับ ตบหน้าเอเรียส ที่บอกว่าพระเยซูน่ะเป็นมนุษย์ ไม่ได้เป็นพระเจ้า แต่ว่าเป็นศาสนาทูต เป็นผู้ที่พระเจ้าส่งมาและประเสริฐที่สุด ซึ่งการตบหน้าตรงนี้เนี่ยนะฮะเป็นที่ยอมรับกันในวงวิชาการอยู่แล้ว นะครับจนกระทั่งว่าเขามีการเอามาล้อเลียนกันนะฮะเยอะนะฮะถ้าพี่น้องไป search ดูนะฮะการตบหน้าเนี่ยนะฮะ ซานตาคลอสตัวจริงนะฮะ ที่ตบหน้าคู่อริระหว่างการดีเบตกัน แล้วก็มีการหนึ่งที่เขาตลกตลกนะฮะนี่ไหมพี่น้องดูเฉยๆก็คือผมต้องการจะบอกว่ามันเขาเชื่อกันอย่างนี้จริงๆนายคนเนี้ยนะฮะเขาบอกว่า ขอดูซานตาคลอสตัวจริงหน่อยนะฮะด้านขวามือนะฮะใส่ชุดดำเนี่ยนะฮะ ขอดูซานตาคลอสตัวจริงหน่อยนะฮะเขาก็เอารูปอันนี้มาให้ดู นะครับนายคนเนี้ยเขาก็บอกว่า บอกว่าตัวจริงไงนะฮะเขาก็เอาคนนี้มานะครับก็คือเซนต์นิโคลัส นะเขาบอกว่า ไม่ใช่นะครับบอกว่าตัวจริงก็เลยเอาอะไรมาเอารูปที่ว่าเซนต์นิโคลัสน่ะตบหน้าเอเรียสในที่ประชุมมานี่ก็บอกว่าเยี่ยมใช่เลยแบบนี้แหละใช่ละ อันนี้คือเป็นความเชื่อที่เขาเชื่อแบบนี้จริง และ ชาวคริสต์นะครับเขายกย่องว่าการกระทำของนิโคลัสหรือว่าซานตาคลอสเนี่ยเป็นการกระทำเพื่อปกป้องศาสนาคริสต์เขาถือว่าเซนต์นิโคลัสเนี่ยเขาได้ทำการปกป้องศาสนาคริสต์ แม้ว่าจะอยู่ภายใต้อำนาจของกษัตริย์คอนสแตนตินที่ว่าเป็นผู้ปกครองอยู่ตอนนั้นแล้วก็นำประชุมอยู่เนี่ยแต่เพื่อปกป้องศาสนายอมลุกมาเพื่อที่จะ ปกป้องศาสนาคริสต์อันนี้เป็นความเชื่อเขาก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะเนาะ แต่คริสต์อีกกลุ่มหนึ่งนะครับของพยานพระยะโฮวาหรือว่าคนอื่นเขาบอกว่าอันนี้ไม่ถูกต้องละเพราะว่าเป็นการตบคนที่เขายืนหยัดในเรื่องของหลักการศาสนา คราวนี้เอเรียสที่ผมพูดให้พี่น้องฟังเนี่ยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึงไหมพูดถึงด้วยเช่นเดียวกัน นะครับในหะดีษซอฮีฮ์เนี่ยมีสาร จากสมัยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะฮะที่ว่าท่านได้ส่งสารไปนะสารตัวเนี้ย ส่งสารไปให้ อาณาจักรโรมัน ให้อาณาจักรโรมันในตอนนั้นเนี่ยนะฮะ ส่งสารเข้าไปนะครับโดยสารเนี่ยมีการกล่าวถึงเอเรียสด้วยนบีรู้จักเอเรียสยังไงนบีไม่รู้จักหรอกครับก่อนหน้านั้นนะนบีอยู่มักกะนะฮะ ไม่มีทางรู้จักหรอกนะครับแต่ว่านบีพูดมาได้นะครับหรือว่าอธิบายมาได้เพราะว่าเป็นวะฮีครับจากอัลลอฮ์แล้วอัลลอฮ์บอกแจ้งมาท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะฮะได้ส่งนี้เป็นสารในสมัยท่านนบีนะครับก็โบราณมากนะฮะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะฮะบอกว่า ด้วยพระนามของอัลลอฮ์นะครับก็ส่งมาให้ เฮราคลิอุสใช่ไหมครับผู้ดูแลโรม นะฮะแล้วก็ได้พูดพูดไปนะครับแล้วก็บอกว่าอัสลิมตัสลัม ท่านนบีว่าจงเข้ารับอิสลามเถิดนะฮะท่านก็จะเป็นไงนะครับท่านก็จะปลอดภัยยูติกัลลอฮุลอัจรมัรเตน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะให้ผลบุญท่านสองเท่านะ ฟะอินอะบัยตะฟะอินนะอะลัยกะอิส อาริซียินแต่ถ้าหากว่าเจ้าปฏิเสธเนี่ย เจ้าก็จะต้องได้รับบาป ของอาริซียีนด้วย อาริซียูนคือใครอาริซียูนนะฮะอุลามะเขามีสองทัศนะ ทัศนะที่มีน้ำหนักนะครับที่น้ำหนักมากที่สุดก็คือว่า อาริซียูนก็คืออาริยุส ก็คืออาริสเลยครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึงอาริสเลย หากว่าท่านปฏิเสธการศรัทธาในอิสลามซึ่งได้บอกถึงเรื่องนบีอีซา อย่างถูกต้องตามความเชื่อมุสลิมเนี่ยนะฮะท่านก็จะได้รับบาปร่วมที่เคยทำกับอาริสด้วย เอเรียสที่ท่านทำไว้เอเรียสที่ยืนหยัดปกป้องศาสนาอิสลามบอกว่านบีอีซานั้นเป็นมนุษย์เป็นศาสนทูตไม่ใช่พระเจ้า และก็โดนตบ โดนทำร้ายในการประชุมตรงนั้น หลังจากการประชุมนี้เสร็จสิ้น นักบุญเอเรียสถูกปลดจากการเป็น คนที่เป็นศาสนาคริสต์ ปลดจากศาสนาจักรเลยครับ ถามว่าเซนต์นิโคลัสโดนปลดไหมไม่โดนปลดนะ ในขณะที่คนที่โดนปลดคือเอเรียส แสดงว่าทางกษัตริย์คอนสแตนตินเองเนี่ยมีความเชื่อไปทาง นักบุญนิโคลัสก็เลยสั่งปลดหลังจากการประชุมเนี่ยแล้วพอหลังจากนั้นผ่านไปเนี่ย กษัตริย์คอนสแตนตินจากประวัติศาสตร์เนี่ยนะฮะบอกว่าเปลี่ยนมายอมรับว่าพระเยซูนั้นไม่ได้เป็นบุตรของพระเจ้า และก็ได้เข้ารับอิสลามอย่างถูกต้องอันนี้ประวัติก็บอกไว้นะฮะในวิกิพี่น้องไปดูได้ในกษัตริย์ คอนสแตนตินและก็ลูกของท่านเองก็มีความเชื่อคอนสแตนตินที่สองที่ปกครองและก็กษัตริย์โรมันที่ปกครองหลังจากนั้นนะฮะสองคนก็มีความเชื่อเดียวกับเอเรียสก็คือว่านบีอีซานั้นเป็น มนุษย์ธรรมดา หรือว่าเยซูคือมนุษย์ธรรมดาแต่หลังจากนั้นนะครับ กษัตริย์โรมันคนต่อไปจักรพรรดิโรมันที่มาปกครองคนต่อไปกลับไปเชื่อว่า พระเยซูคือบุตรของพระเจ้าใหม่ แต่ตอนที่ กษัตริย์คอนสแตนตินน่ะเขากลับมาเชื่อเอเรียสเนี่ยเขาก็คืน ยศถาบรรดาศักดิ์ให้เหมือนเดิมนะให้กลายเป็นนักบุญเหมือนเดิมให้กลายเป็นผู้เผยแพร่ศาสนาเหมือนเดิม แต่พอนักบุญเอเรียสเสียชีวิตไป กษัตริย์ผู้ปกครองนะฮะคอนสแตนตินเสียชีวิตไปนะรุ่นลูกเสียชีวิตไปนะครับคนปกครองต่อไปเสียชีวิตไปจนกระทั่งว่าผู้ปกครองของอาณาจักรโรมันคนต่อไปมีความเชื่อว่าพระเยซูคือบุตรของพระเจ้าเข้ามา ก็ทำการ ปลดเอเรียสอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เอเรียสตายไปแล้ว แล้วก็บอกว่าความเชื่อของเอเรียสคือความเชื่อของลัทธิ ที่ นอกรีตจนกระทั่งปัจจุบันถ้าพูดถึงลัทธิเอเรียสก็บอกว่านอกรีต เป็นลัทธิที่เชื่อว่าพระเยซูไม่ใช่บุตรของพระเจ้า แต่ในศาสนาอิสลามท่านนบีมุสลิมบอกชัดเจนแล้วนะครับว่า ให้โรมันนั้นเข้ารับอิสลามเถิดแล้วท่านจะได้รับผลบุญสองเท่าแต่ถ้าท่านปฏิเสธนั้นเป็นไงนะครับ ฟะอินนะอะลัยกะอิสอาริซียินเจ้าก็จะต้องรับบาปของเอเรียสไปด้วยที่ท่านทำร้ายเอเรียส ที่ท่านปลดเอเรียส ที่ท่าน ทำให้ความเชื่อของอิสลามนั้นเสียหาย อันนี้เป็นตามหะดีษนะครับสิ่งที่ผมพูดเนี่ยนะฮะเป็น สิ่งที่เป็นวิชาการความจริงทั้งหมดนะพี่น้องสามารถเข้าไปดูในวิกิได้นี่